สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจโรงพักหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนกับขอบสะพาน ทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่เป็นชายหนึ่งราย จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่ไปที่เกิดเหตุ บนเส้นทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สายสระบุรีหล่มสัก ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ในพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ พบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า สเทน่าสีแดงขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน สภาพพังเสียหาย ล้อหน้าคดงอ ล้มคว่ำอยู่บนถนน ห่างกันเล็กน้อยพบศพชายนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ทราบชื่อต่อมาคือนายชัยพร จันอิด อายุ ยี่สิบห้า ปี บ้านเลขที่ สามหนึ่งแปด หมู่หนึ่ง ตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ จึงได้ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองไผ่ ทำการชันสูตรพลิกศพ พร้อมกับตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด พบร่องรอยของรถจักรยานยนต์เกิดการเฉี่ยวชนเข้ากับบริเวณขอบปูนช่วงกลางสะพาน มีรอยเลือดติดอยู่เล็กน้อย และพบเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์นะครับหล่นอยู่ขอบสะพาน ส่วนตัวรถและผู้เสียชีวิตกระเด็นไปไกลกว่า สามสิบ เมตร นอกจากนั้นยังพบบัตรบันทึกลงเวลาของร้านวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งผู้ตายทำงานอยู่ปลิวตกลงไปใต้สะพาน จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งในเบื้องต้นทางตำรวจจะทำการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง จากการสอบถามเพื่อนพนักงานในร้านเดียวกันเล่าว่า หลังจากเลิกงานตอนเย็นได้นั่งเล่นกันตามปกติก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งผู้ตายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกมาก่อนเพียงลำพัง ส่วนตนขับตามหลังมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าผู้ตายอาจจะเสียหลักพุ่งชนขอบสะพาน ร่างกระเด็นไกลกว่า สามสิบ เมตร และเสียชีวิตคาที่